จากเมื่อเช้าเราทำโปรแกรมไปใช่ไหม แล้วเราก็ set config ไปละ ทีนี้เราจะมา test โปรแกรมกัน สตาร์ทที่ความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ปั๊มลมเราแรงลมไม่พอนะคะ ต้องไปใช้ปั๊มลมที่โรงงานของลูกค้า เราก็เลยจะ test การ movement ของหุ่นยนต์ก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราให้ run โปรแกรมคร่าวๆไปก่อนนะคะ ขั้นตอนการ run งานนะคะเพื่อนๆ ก็คือหยิบชิ้นงานจากสายพาน แล้วก็ลงยังกล่องค่ะ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะเพิ่มร้อยนะ
เดี๋ยวลอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูนะคะ แต่ตอนนี้เรายังดูดจริงไม่ได้นะคะ เพราะว่าลมไม่พอค่ะ เดี๋ยวเอาไปทดลองหน้างาน ที่วิดีโอก่อนหน้านั้นที่เราบอกไปบอกว่าจับถุงน้ำยาล้างจานได้หกซองนี่ค่ะ ก็จะมาเป็นสล็อตอย่างนี้เลย สายพานเอ่อของฝ่ายผลิตนะคะ จะทำมาพิเศษก็คือเป็นสล็อตสล็อตแบบนี้ เพื่อที่จะให้น้ำยาล้างจานที่ออกมาจากเครื่องผลิตน้ำยาล้างจาน ทิ้งลงมาในซองกล่องสล็อตตรงนี้ ซองละหนึ่งสล็อตค่ะ มาเรามาดูหลักการทำงานง่ายๆ หยิบค่ะปึ๊บ ยก แล้วก็วางลงกล่อง ชึบ แค่นี้เลยค่ะ ง่ายๆเลย รันงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ รันงานไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อย กินอย่างเดียวก็คือกินไฟ ระบบ automation แบบคร่าวๆ ทำงานแทนคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เลย หยิบ ยก วางลงกล่อง เข้าเครื่องแพ็ค ส่งออก จบ ง่ายๆเลย สำหรับวันนี้เราจะไปตัดต้นไม้ต่อแล้ว บ๊ายบายค่ะ